สวัสดีค่ะ วันนี้ไปกดตังจากตู้ ATM มาเป็นแบงค์พันแบงค์นี้นะคะ ตาก็จ้องไปที่ตัวเลขจะแบบทะลุแบงค์อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าอยากดูว่าเป็นเลขกระจกหรือเปล่า แต่ว่าตัวเลขที่ได้ไม่ใช่เลขกระจกค่ะ แต่เป็นเลขที่สวยๆแบบเหมือนว่า เป็นกลุ่มเลขที่ว่ามีหางที่ตวัดไปด้านขวาทั้งหมดเลยนะคะ เลข 9475947 นี้นะคะ ความจริงถ้าเกิดว่าเราได้แบงค์นี้มาแล้วมันไม่ใช่เลขกระจก แต่เลขก็เป็นเลขที่สวยเรียกว่า เลขนี้ว่าเป็นเลขบานเลื่อนหรือบานสลับอะค่ะ ซึ่งจะไม่ได้มีราคาเหมือนเลขกระจก เลขกระจกนี้ถ้าเกิดมีราคาก็คือจะมีราคาในการซื้อขายของนักสะสมมากกว่าหน้าแบงค์เลยนะคะ เลขที่เป็นเลขบานเลื่อนเนี่ยค่ะ อธิบายนิดนึงอะค่ะ 9475 947 ก็คือตัว 947 และ 947 ตัวนี้จะเป็นตัวที่อยู่ในลักษณะที่เป็นหน้าเดียวกัน และเวลาที่เรียกว่าบานเลื่อน ถ้าสมมุติว่าเป็นบานเลื่อน หรือว่าบานสลับ เวลาเราเลื่อนประตูบานเลื่อน เราก็จะเลื่อนไปทั้งแถบ ก็คือ 947 ก็สามารถมาอยู่ตำแหน่งนี้ได้ หรือ 947 ข้างหน้าก็สามารถเลื่อนไปที่ตำแหน่งทางด้านหลังได้ โดยมี 5 เป็นแกนกลาง อันนี้นึกภาพออกแล้วใช่ไหมคะ เวลาเราเลื่อนที่เป็นบานเลื่อนไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างหรือประตูค่ะ ถ้าเป็นเลื่อน แต่ถ้าเป็นกระจกอะค่ะ ลักษณะของเลข 9475749 อันนี้คือเป็นเลขกระจก 9475749 ก็คือการสะท้อนระหว่าง 7 4 และ 9 โดยมี 5 เป็นตัวแกนกระจก ก็คือตัวเลข 3 ตัวแรกกับ 3 ตัวหลังจะมีความสัมพันธ์กัน ส่วนตัวกลางจะเป็นเลขอะไรก็ได้ที่เป็นเลขแกนกระจก เช่นเดียวกับบานเลื่อน ตัวเลขข้างหน้า 3 ตัวกับตัวเลขข้างหลัง 3 ตัวจะมีตำแหน่งและเลขเหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็นอกจากจะได้แบงค์พันบานเลื่อนบานสลับแล้วนะคะ หมวดค่ะ 4 พ A ก็เป็นหมวดเสริมในชุดของแบงค์พันลายเซ็นใหม่นะคะ ลายเซ็นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณอุตตมะค่ะ ลายเซ็นใหม่ ก็นำธนบัตรที่เป็นเลขกระจกสวยๆที่เก็บไว้มาให้ท่านได้รับชมเพิ่มเติมอะค่ะ เนี่ยค่ะเลขกระจก 086 4680 มีตัว 4 เป็นแกนกลาง นี่คือ 1606061 ก็จะมี 6 เป็นแกนกลาง 786 0687 ก็จะมี 0 เป็นแกนกลางของกระจกนะคะ ก็เป็นเลขสวยๆที่เก็บไว้สำหรับนักสะสม สำหรับผู้ที่ว่ามีสะสมเยอะก็อาจจะมีการโพสต์ขาย ใน หัวข้อของเลขกระจกได้เลยนะคะ สำหรับ บานเลื่อนและบานสลับยังไม่มีใคร เล่นจนทำให้ว่ายังไม่มีราคา แต่อาจจะเก็บไว้เป็นเลขสวยๆได้ โดยเฉพาะ แบงค์นี้ค่ะ เลขสวยตรงที่ว่า ทุกตัวเลขอะค่ะ เป็นตัวเลขเลขไทยที่มีหาง ตวัดไปทางขวามือทำให้ดูมองดูสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะ วันนี้มาให้ท่านได้รับชมแล้วก็ เป็นแนวทางการสะสม แล้วก็เป็นแนวทางการดูแบงค์แต่ละแบบด้วย แล้วก็อยากให้ท่านได้ติดตามรับชมในคลิปต่างๆต่อไปอะค่ะ เผื่อจะมีอะไรแปลกๆมาให้ท่านได้รับชม ชอบกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ